ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ
ตั้งค่ะ
ตังอีกแล้วนะคะ ตามความเรียกร้องค่ะ น่ารักน่ารัก
ตัดผมมาใหม่
<laughs> ตัดผมมาใหม่เป็นไงสวยไหมทุกคน ถ้าเกิดสวยก็คอมเมนต์ใต้ล่างหน่อยนะคะ ว่าแบบสวยหรือเปล่า วันนี้ค่ะเราจะมา reaction เพลงกอดกันนะคะ เป็นเพลงที่ออกมาประมาณแบบนานสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเห็นคนเรียกร้องมากันนะคะ ซึ่งเนี่ยเนื้อเพลงเนี่ยเราต้องแบบว่าเคยฟังอยู่แล้วว่าเพลงเนี้ยดัง แต่ว่ายังไม่เคยดู MV เลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง บวกกับ MV มันจะแบบว่าจากที่แบบว่าเจ๋งอยู่แล้ว มันจะแบบว่าอุ้ยเจ๋งทวีคูณไปหรือเปล่านะคะ เป็นเพลงของ K6Y ค่ะ ชื่อเพลงว่ากอดกัน feat กับ LAZYLOXY แล้วก็ JAYRUN ใช่ปะใช่เนาะใช่ปะใช่แหละ
เออ
JAYRUN นะคะ
ใจล่า
JAYRUN ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนอ่ะก่อนอื่นการเริ่มการดู reaction ต้องทำอะไรกันคะ กดไลค์คลิปค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้าและก็ตังนะคะทำคลิปต่อไปค่ะอ่ะ เราไปเริ่มดูการ reaction กันเลยนะคะอ่ะ ไปพร้อมๆกันค่ะ โอ้เปิดมาก็แบบแนวในป่า คือเพลงมันดีอยู่แล้วแหละ เพราะเราเคยฟังว่าแบบคือมันดีมากอะแต่ยังไม่เคยดู MV พร้อมไปประกอบกับเพลง เพราะเพลงเนี่ยเปิดบ่อย เวลาอาบน้ำบ่อยมาก
ฉันคงต้องไป คงรั้งฉันไว้ไม่ไหวมันทุกครั้งที่เธอทำที่ตรงขบวนรถไฟ
ดีมากอยู่แล้ว
เธอยิ้มให้ฉันมันเคยเหมือนวันแรกที่เจอกันมันทำให้คิดถึงเธอจังเลย
เรียกว่าอะไรวะธรรมชาติเนาะ
พอนึกว่าภาพที่เราเคยได้เห็นกันประจำพรุ่งนี้มันคงไม่มี ช่วยกอดให้อุ่นอีกครั้งและจำให้ดี วันเวลา หมุนเป็นวงยังย้ำเรื่องที่เคยมีจริง
ดีอ่ะคือแบบ
ถ้ามองให้ดีบางสิ่ง
ฟังยาก MV ก็แบบ
เราทิ้งมันไปง่ายดายเหลือเกิ
ความแม้มันจะเป็นแบบ อะไรแบบแนวเดียวแต่ว่ารู้สึกว่ามันไปเรื่อย
น มีคำบางคำ ฉันรู้ว่าเธอก็หวังให้ฉันพูดมันเหมือนเคยอย่าโกรธที่ฟ้าไม่เป็นดังใจ แค่กอดสุดท้ายแล้วคงต้องไป มากอดกัน กอดกันเพื่อลืมเรื่องราวที่เราเคยทำให้รักต้องมน
เศร้าอ่ะเป็นแนว
โปรดเธอกอดฉันและย้ำเตือนทุกความทรงจำว่ารักกันมากเพียงใด
เรื่องของเศร้า
เธอเคยบอกกับฉันว่าเธอเป็นคนขี้เบื่อแต่ก็อยู่กับฉันทั้งที่เป็นเรื่องที่แปลกฉันขอโทษจริงๆสุดท้ายเป็นฉันที่เปลี่ยนแม้เธอบอกว่าพร้อมจะร่วมชีวิตที่เสี่ยงไปด้วยกัน
นี่แฟนคลับนะคะทุกคน เลดี้ตัวเป้งเลยแฟนคลับเลซี่ สุดๆชอบมาก
ฉันคงต้องทำเธอเสียใจแต่ไม่มีเลยที่เคยเสียดาย
ชอบอ่ะ ทั้งเลซี่ทั้ง K6Y เลยคือแบบ
เวลาที่เราตั้งได้เสียไปฉันยังคงเก็บมันมาตลอดเวลา
เลซี่นี่คือแบบเป็นโทนที่แบบว่าเหมือน ความที่เราร้องมา
ก่อนที่เธอเอ่ยวาจาฉันมองลงในดวงตาคู่นั้นทั้งรอยยิ้มและหยดน้ำตาที่ไหลมันก็ไม่มีอะไรช่วยรั้งคงถึงเวลาต้องบอกลาเธอ
โคตรดีอะมันติดหูอะเสียงเลซี่มันติดหูมาก
มือฉันเช็ดแล้วตรงที่ขอบตาเธอคงไม่มีฉันคนเดิมให้กลับมาเจอ มากอดมาเธอ
คนสัมภาระลงจากรถลบสถานะที่หน้าสถานีเช็คสติสัมปชัญญะ
นี่ ดีเจรัน
และก็เลิกกันด้วยดีหยดน้ำหมดจากตาฉันทำได้แค่ปลอบใจถ้าหันกันมาขอบคุณยังน่ารักแค่บอกใครก็นอนจะหลับตาพี่คว้าเธอมากอดไว้จากนั้นจึงบอกลาเราเลิกกันตลอดไป
ดีนะ แต่ตั้ง เป็นเพลงที่แบบลงตัวมากเลยแบบทั้งสาม คือทั้งสามเสียงแบบสไตล์ที่แบบ ตัวเมโลดี้ความแบบ
ใครบางคนบางครั้งแค่เกิดมาเพื่อจากกันและเธอไม่ควรจะรังถ้าหากว่าฉันหมดใจ
ดีมันเพราะมันแบบโอ้มันละมุนอะมันแบบละมุนมากเลยนะฟัง
มันคงเป็นความบังเอิญพาเรามาเพื่อผูกพันที่เราทำได้จริงๆคงทำได้แค่จดจำและคงไม่โทษเธอที่ทำให้ฉันถอดใจจะบอกว่าผ่านมานั้นในตัวของฉันขอบใจคงทำได้เพียงอวยพรในตัวเธอนั้นปลอดภัยไม่ว่าในอ้อมกอดใคร
เนื้อเพลงอะไรดีอ่ะ
กอดกันเพื่อลืมเรื่องราวที่เราเคยทำให้รักต้องมน
ขนาดไม่มีแบบ อะไรนะ MV แบบสามคนเลยนะ รู้สึกเขินอะ ขนาดฟังอะ
โปรดเธอกอดฉันและย้ำเตือนทุกความทรงจำว่ารักกันมากเพียงใด แค่เพียงเธอกอดกันเพื่อลืมเรื่องราวที่เราเคยทำให้รักต้องมน แค่เธอกอดฉันและย้ำเตือนทุกความทรงจำว่ารักกันมากเพียงใด และเธอจะพร้อมเพียงคลายกอดกันแม้เรื่อง
ดีอะทั้งเสียงทั้ง MV ทั้งแบบร้องแบบดนตรีทั้งแบบเนื้อเพลง
ดีๆที่ผ่านมาเท่าไร พรุ่งนี้มันคงไม่มี
ร้องแบบทำนองทั้งอะไรเนาะโอ้คือดี
เราลองกันแล้วเมื่อทุกวิธ
ดีมาก แต่เคยฟังมาแล้วยังรู้สึกว่าแบบ
ี
คือแบบพอฟังอีกรอบอะไรมันโคตรดี
ฉันคงต้องไป
อ๋อ Warm Light LAZYLOXY ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ reaction นะคะ เพลงกอดกันของ K6Y นะคะ feat LAZYLOXY แล้วก็ JAYRUN อ่ะถ้าเกิดอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะอ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้ดู
ชอบ MV มันดูแบบว่าสบายตามากแบบเพลินเลยอะแล้วเพลงเขากับ MV ก็แบบไปในทางเอาอินเลยคิดถึงแฟนเก่าเลย
เออ <laughs> แฟนเก่าก็มาอินอ่ะเออทุกคนดีจริงเออ
แล้วเพลงเนี่ยเกือบ5 นาที
แต่ฟังไม่เบื่อเนาะ
ใช่
แต่แบบฟังสามารถแบบฟังได้แบบลื่นไหลไปเลยแบบว่าชอบ LAZYLOXY อะเด็กรู้ <laughs> ตัวแม่เลยนะแฟนคลับตัวแม่คือดีมาก3คนคือแบบดีลงตัวเป๊ะ
เข้ากันแบบดีมาก
perfect นะคะเพลงนี้กอดกันนะคะอ่ะถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้หรือว่าอยากให้อ่ะ ตังมา reaction อีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะบอกนะคะว่าอ่ะอยากให้ reaction เพลงอะไรหรือเอาอยากให้เพื่อนมาอีกหรือว่าเอาใครมาอีกไหมได้นะคะบอกได้ค่ะเดี๋ยวดาจัดให้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ